สวัสดีค่ะ พบกับนกน้อยที่ช่อง CarZone TH กันอีกแล้วนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ นกน้อยจะพามาชม Toyota Hilux Revo Rocco สองจุดแปด เกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อสีขาวมุกคันนี้นะคะสำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ในรุ่นนี้จะมีให้เลือกทั้งหมดนะคะ สี่ สีค่ะ มีสีขาวมุกนะคะ สีดำ สีแดง และเพิ่มสีใหม่พิเศษนะคะ จะเป็นสีเขียวค่ะในส่วนของสีขาวมุกและสีแดงนะคะ เพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ทางช่องคาโซนของเรานะคะ จัดทำมาเพื่อให้สำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ต้องการออกรถ แต่ว่ายังไม่มีเวลาไปชมรถตัวจริงที่โชว์รูมนะคะ ทางช่องของเราจึงจัดทำวิดีโอนี้ขึ้นมา เพื่อให้คุณลูกค้าได้ศึกษาข้อมูลตัวรถอย่างละเอียดก่อนออกรถจริงค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ นกน้อยจะพามาชมทั้งภายในและภายนอกแบบจัดเต็มคันเลยค่ะ มาเริ่มแนะนำกันที่ด้านหน้าตัวรถนะคะ ด้านหน้าตัวรถออกแบบใหม่นะคะ กระจังหน้าจะเป็นสีดำ หากลูกค้ามาดูใกล้ๆจะมีเกล็ดเมทัลลิกด้วยค่ะ คิ้วกระจังหน้าด้านบนจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ โลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่เป็นแบบอะคริลิกค่ะ ด้านหลังโลโก้จะมีเรดาร์ที่ทำงานควบคู่กับกล้อง monocular ด้านล่างจะเป็น diffuser สีเทาเมทัลลิกค่ะ ชุดไฟของรุ่นนี้ออกแบบใหม่นะคะ จะเป็นไฟแบบ bi-beam projector ค่ะ ไฟสูงไฟต่ำในหลอดเดียวกันนะคะ มีไฟ Daytime Running Light และไฟเลี้ยวค่ะ ด้านล่างจะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ จะเป็นแบบ แอล อี ดี และครอบไฟตัดหมอกจะเป็นสีเทาเมทัลลิกนะคะ ออกแบบมาเชื่อมต่อเป็นชิ้นเดียวกันกับซุ้มล้อเลยค่ะ เซ็นเซอร์กะระยะที่มีทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมจอแสดงผลในรถที่ให้ทั้งภาพและเสียงค่ะ ค่ะ มาชมกันต่อในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ บริเวณซุ้มล้อนะคะ ทั้งสี่ซุ้มนะคะ จะเป็นสีดำและก็ตกแต่งด้วยสีเทาเมทัลลิกตรงกลางนะคะ ขนาดยางนะคะจะอยู่ที่ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ค่ะ ล้อจะเป็นแบบอัลลอยสีดำเงานะคะ ขอบ สิบแปด ค่ะ กระจกมองข้างจะเป็นสีดำนะคะ เข้ารับกับชุดซุ้มล้อแล้วก็กระจังหน้านะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ ปรับและพับเก็บด้วยระบบไฟฟ้าค่ะ มือเปิดประตูนะคะ จะเป็นสีดำทั้งสี่ประตูค่ะ รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นยกสูงก็จะมีบันไดข้างขึ้นรถได้ขึ้นลงสะดวกค่ะ และมิติของรถคันนี้นะคะ จะมีความยาวอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรค่ะ ความกว้างนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย มิลลิเมตร ความสูงนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า มิลลิเมตรค่ะ และระยะต่ำสุดจากพื้นนะคะ จะอยู่ที่ สองร้อยสิบหก มิลลิเมตรค่ะ ระบบเบรกด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบดิสเบรกค่ะ ส่วนระบบเบรกด้านหลังจะเป็นแบบดรัมเบรกค่ะ ช่วงล่างด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงค่ะ ระบบช่วงล่างด้านหลังใหม่นะคะ พร้อมแหนบกันสะเทือน High Tensile Steel พร้อมโช้คอัพปรับจูนใหม่ค่ะ มีความนุ่มนวลเหมือนรถ เอส ยู วี ระดับหรู และยังคงสามารถบรรทุกได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ ในรุ่น Rocco นะคะ จะมี sport bar สีเทาเข้มนะคะ ตกแต่งด้วยสีเทาเมทัลลิก และเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้รถนะคะ ด้วยไฟ แอล อี ดี ด้านท้ายกระบะ สาม จุด พร้อมสวิตช์เปิดปิดไฟค่ะ ในรุ่น Rocco นะคะ นอกจาก sport bar แล้วยังมีสติกเกอร์นะคะ สัญลักษณ์ Rocco ให้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาค่ะ บริเวณฝาท้ายนะคะ จะมีครอบไฟเบรกดวงที่สามนะคะ เป็นสีดำขนาดใหญ่นะคะ พร้อมสัญลักษณ์ Hilux ค่ะ เมื่อเปิดฝาท้ายจะเป็นสีดำ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ และกันชนท้ายจะเป็นสีดำ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ทั้งหมด สี่ จุดค่ะ ไฟท้ายดีไซน์ใหม่ค่ะ แบบ แอล อี ดี Light Guiding นะคะ เห็นชัดทั้งเวลากลางวันและกลางคืนค่ะ ส่วนฝาท้ายนะคะก็จะมีที่ช่วยผ่อนแรงนะคะ เปิดปิดทำให้ลูกค้าสามารถเปิดปิดฝาท้ายได้อย่างง่ายดายนะคะ ด้านในตัวกระบะนะคะก็จะมีกระบะ liner มาให้เลยจากโรงงาน และก็มีรูร้อยเชือกให้ทั้งหมด สี่ รูร้อยค่ะ ในส่วนของตัวกระบะภายในนะคะ จะมีความยาวนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร และความสูงนะคะจะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรค่ะ ท้ายกระบะฝั่งซ้ายนะคะ จะมีสวิตช์นะคะ เปิดปิดไฟส่องสว่างกระบะท้าย แอล อี ดี จะต้องเปิดไฟใหญ่ในตำแหน่งออโต้หรือไฟหรี่ขึ้นไปนะคะ สวิตช์ถึงจะเปิดไฟส่องกระบะท้ายติดค่ะ ด้านล่างนะคะก็จะมียางอะไหล่ให้นะคะ ก็จะขนาดเท่ากับล้อจริงเลยค่ะ และในรุ่นนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ใหม่นะคะ จะเป็น สองจุดแปด ลิตร จี ดี Super Power หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี High ดีเซลแบบ สี่ สูบแถวเรียง สิบหก วาล์ว ดี โอ เอช ซี วี เอ็น Turbo และ Intercooler ค่ะ มีปริมาตรความจุกระบอกสูบอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซีซี กำลังที่ให้มาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ สองร้อยสี่ แรงม้า ที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาที ระบบจ่ายน้ำมันนะคะ จะเป็นระบบหัวฉีด Direct Injection ระบบแรงดันน้ำมันสูง Common Rail นะคะ แรงดันสูงถึง สองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี เอ พร้อมระบบหัวฉีดใหม่ ไอ อาร์ ค่ะ ในส่วนของความจุทางน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ สามารถจุได้ถึง แปดสิบ ลิตรค่ะ และรุ่นนี้นะคะ ระบบอัดอากาศเทอร์โบชาร์เจอร์ มีการเปลี่ยนเทอร์โบให้ใหญ่ขึ้นนะคะ แกนเทอร์โบใส่ตลับลูกปืน ball bearing นะคะ เพื่อลดแรงเสียดทาน เพิ่มประสิทธิภาพ ในการ boost ได้เร็วอัดอากาศได้ดี ลูกสูบเคลือบสาร Diamond Light นะคะ ที่แหวนรองลูกสูบ เพื่อลดแรงเสียดสี เครื่องยนต์แข็งแรงแล้วก็ทนทานนะคะ ได้ทั้งความแรงความประหยัดในเครื่องยนต์ของรุ่นนี้เลยค่ะ และระบบความปลอดภัยที่ให้มาในรุ่น Rocco คันนี้นะคะ ก็จะมีโครงสร้างตัวถังนิรภัยแบบ จี โอ เอ ค่ะ ถุงลมนิรภัยมีให้ทั้งหมด เจ็ด ตำแหน่งรอบคันเลยนะคะ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี ก็มีค่ะ มีระบบควบคุมนะคะ ความเร็วขณะขับลงจากทางลาดชัน ดี เอ ซี ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน พร้อมหน่วงกลับอัตโนมัติ แอล ดี เอ ค่ะ กล้องมองหลังนะคะ จะช่วยให้คุณลูกค้าถอยหลังอย่างปลอดภัยค่ะ มีระบบควบคุมการทรงตัวในทางโค้งนะคะ วี เอส ซี ค่ะ และระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส นะคะ มีระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี มีระบบเสริมแรงเบรก บี เอ ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ค่ะ และมีระบบควบคุมการส่ายของพ่วงท้ายนะคะ ที เอส ซี ค่ะ ในรุ่นนี้นะคะจะเป็นจอแบบ เอ็ม ไอ ดี นะคะ ที่แสดงภาพมุมของล้อนะคะ ออกแบบให้ใช้งานเพื่อสังเกตมุมองศาของล้อขณะไต่ทางชันด้วยค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะคะว่าด้านในของตัวรถมีอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ ในส่วนของการเข้ารถนะคะ เข้าออกรถของรุ่นนี้นะคะ ก็จะใช้กุญแจ เป็นแบบ Smart Key Smart Entry นะคะ กุญแจจะมีให้ทั้งหมด สี่ ดอกนะคะ ก็จะมีกุญแจที่เข้าออกรถนะคะ แล้วก็ สอง ดอกนี้จะเป็นกุญแจที่ใช้ ล็อกนะคะ ฝาท้ายค่ะ ระบบกุญแจก็จะมีระบบล็อกรถ ปลดล็อก แล้วก็สัญญาณเรียกรถนะคะ ด้านหลังก็จะมีเป็นสัญลักษณ์ไฮลักซ์นะคะ แล้วก็รูปรีโวค่ะ เดี๋ยวนกน้อยจะพาคุณลูกค้าไปชมด้านในตัวรถกันค่ะ ภายในของรุ่น Rocco นะคะ จะเป็นภายในโทนสีดำนะคะ ในส่วนของแผงประตูฝั่งคนขับนะคะ ก็จะเป็นที่พักแขนแบบบุนุ่มนะคะ มีปุ่ม ปรับกระจกนะคะ พับกระจกมองข้าง และก็จะเป็นกระจกขึ้นลงทั้ง สี่ บานแบบออโต้นะคะ พร้อมระบบ Jam Protection ค่ะ มือเปิดภายในจะเป็นโครเมียมนะคะ ตกแต่งด้วยแถบสีเทานะคะ แบบ hairline ค่ะ แล้วก็ภายใน ภายในประตูนะคะ จะมีไฟสร้างบรรยากาศให้ทั้งหมดสี่บานนะคะ จะเป็นโทนแสงสีฟ้านะคะ ทำให้คุณลูกค้าขับขี่ดูสบายตาแล้วก็ดูผ่อนคลายนะคะ ด้านล่างก็จะมีที่วางขวดน้ำวางแก้วน้ำได้ แล้วก็วางเอกสารค่ะ และมีไฟนะคะส่องตรงประตูทางขึ้นด้วยค่ะ ในส่วนของเบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ ก็ขนาดใหญ่เลยนะคะ โอบกระชับนั่งสบายพร้อมรูระบายนะคะ ของคนขับนะคะจะเป็นปรับไฟฟ้านะคะ สามารถปรับได้ถึง แปด ทิศทางค่ะ ในส่วนของผู้โดยสารด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบปรับแมนนวลนะคะ สามารถปรับได้ สี่ ทิศทางค่ะ พวงมาลัยของรุ่นนี้นะคะ จะเป็นหุ้มหนังนะคะ แบบ สาม ก้านค่ะ สามารถนะคะปรับได้ สี่ ทิศทางนะคะ สูงต่ำและดึงเข้าหาตัวค่ะ ด้านซ้ายนะคะจะเป็นปุ่มมัลติฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ส่วนด้านขวานะคะจะเป็นปุ่มควบคุมการทำงานของจอ เอ็ม ไอ ดี นะคะ แล้วก็มีปุ่มนะคะการทำงานของ แอล ดี เอ และปุ่มควบคุมเรดาร์ค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะจะเป็นปุ่มควบคุมระบบความเร็วนะคะ Cruise Control ค่ะ ระบบการสตาร์ทรถของรุ่นนี้นะคะ จะเป็นระบบ Push Start ค่ะ ด้านข้างระบบ Push Start ก็จะมีที่วางแก้วน้ำนะคะ ตกแต่งนะคะแผงแอร์ด้วยสีดำเงา piano black นะคะ ด้านบนจะเป็นโครเมียมแบบรมดำค่ะ ปุ่มถัดมานะคะจะเป็นปุ่มเปิดปิด Park Sensor ค่ะ ในรุ่นนี้นะคะมีมือจับขึ้นลงนะคะ ทั้งหมด แปด ตำแหน่งเลยค่ะ แล้วก็แผงบังแดดด้านหน้านะคะของผู้ขับจะยังไม่มีกระจกมาให้นะคะ แต่ว่าจะสามารถสอดบัตรได้ ส่วนของผู้โดยสารนะคะ จะมีกระจกให้ด้วยค่ะ มีที่เก็บแว่นนะคะ แล้วก็มีไฟส่องเก๋งนะคะ ให้ทั้งหมด สาม ตำแหน่งค่ะ ที่คอนโซลด้านหน้าซ้ายนะคะ ด้านล่างจะเป็นที่เก็บเอกสารนะคะ และด้านบนจะเป็นกล่องคูบ็อกค่ะ ในรุ่นนี้นะคะ ระบบควบคุมพวงมาลัยจะเป็นแบบ วี เอฟ ซี นะคะ ให้น้ำหนักพวงมาลัยแปรผันตามระดับความเร็วค่ะ ช่วยให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจนะคะ และลดความเมื่อยล้าขณะขับขี่ค่ะ จอแสดงผลข้อมูลการขับขี่จะเป็นแบบ ที เอฟ ที ค่ะ แสดงผลเป็นกราฟิกแบบสีสันสวยงามชัดเจนนะคะ ขนาดของหน้าจอจะอยู่ที่ สี่จุดสอง นิ้วค่ะ สังเกตง่ายทุกข้อมูลการขับขี่ พร้อมฟังก์ชันแสดงมุมเลี้ยวของล้อ ปริมาณคงเหลือของอุปกรณ์กรองเขม่าไอเสีย แสดงกราฟิกการตรวจจับสิ่งกีดขวางรอบคัน พร้อมมาตรวัดความเร็วแบบดิจิตอลค่ะ หน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วใหม่ ทำงานอย่างลื่นไหลสัมผัสไวมากค่ะ เครื่องเสียงรองรับ Apple CarPlay รองรับทุกความบันเทิงนะคะ พร้อมฟังก์ชันอำนวยความสะดวกแบบครบครัน และที่มากกว่าการเป็นเครื่องเสียงนะคะ รุ่นนี้นะคะยังมีระบบ T-Connect ค่ะ ที่เพียบพร้อมไปด้วยฟังก์ชันให้ความช่วยเหลือ สาม กลุ่มใหญ่ค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานกลุ่มแรกนะคะ Always Local and Protect ค่ะ จะมี สี่ ฟังก์ชันนะคะ Find My Car ค่ะ เช็คตำแหน่งรถแบบเรียลไทม์ได้ทุกที่ทุกเวลา Trip Track ระบบตรวจสอบตำแหน่งรถยนต์เมื่อถูกโจรกรรมพร้อมประสานงานช่วยเหลือได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ มีระบบ เอส โอ เอส ค่ะ ประสานงานช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ระบบ Geofencing นะคะ ระบบแจ้งเตือนเมื่อรถของคุณลูกค้านะคะ ออกนอกเขตพื้นที่ที่คุณลูกค้ากำหนดไว้ค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานกลุ่มที่สองนะคะ จะประกอบไปด้วย สาม ฟังก์ชันค่ะ Vehicle Information จะแสดงสถานะรถยนต์ ข้อมูลการขับขี่ และสรุปทริปการเดินทาง พร้อมให้คุณลูกค้านะคะ ได้แชร์ลงโซเชียล อีกทั้งบริการแจ้งเตือนต่อทะเบียนรถประจำปีล่วงหน้าแบบอัตโนมัติค่ะ Maintenance Reminder จะแจ้งเตือนเข้าศูนย์บริการ พร้อมประสานงานนัดหมายให้กับคุณลูกค้านะคะ และมีระบบ Insurance ค่ะ ประกันภัยนะคะ ขับดีลดให้นะคะ สิทธิพิเศษด้วยเบี้ยประกันจ่ายตามพฤติกรรมการขับขี่ของคุณลูกค้านะคะ และยังมีระบบช่วยเตือนการต่อประกันล่วงหน้าให้แบบอัตโนมัติด้วยค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานนะคะ กลุ่มที่ สาม Happiness Mobility ค่ะ บริการนะคะ ตัวนี้จะเพิ่มความสุขทุกเส้นทางให้กับคุณลูกค้า ด้วยบริการเป็นผู้ช่วยส่วนตัวที่อำนวยความสะดวกให้ จะโทรไปที่ call center นะคะ สามารถนะคะขอเส้นทางและบริการจองโต๊ะอาหารได้ และยังมีฟังก์ชันอีกมากมายที่จะเพิ่มขึ้นมาในอนาคตค่ะ สวิตช์เปลี่ยนโหมดการขับขี่ ขับ สอง ขับ สี่ High และขับเคลื่อน สี่ ล้อ มาพร้อมกับระบบ ดี เอ ซี ควบคุมขณะลงทางลาดชัน และสวิตช์เปิดปิดระบบควบคุมเฟืองท้าย เอ แอล ดี เอส Auto Limited Slip Differential ระบบเกียร์จะเป็นแบบออโต้นะคะ อัตโนมัติ หก สปีด พร้อมการเปลี่ยนเกียร์แบบ Sequential Shift ค่ะ มีปุ่มด้านข้างเกียร์นะคะ สามารถเลือกโหมดการขับขี่แบบประหยัดยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยปุ่ม Eco Mode ค่ะ และสมรรถนะสูง Power Mode ค่ะ ถัดมานะคะที่พักแขนกลาง พร้อมกล่องเก็บของด้านใน จะมีช่องต่อไฟฟ้านะคะ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เพื่อความสะดวกสบายในการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ต้องใช้พลังงานสูงอย่างต่อเนื่องค่ะ และด้านหลังกล่องเก็บของนะคะ จะมีช่องแอร์หลังอีก สอง ตำแหน่งค่ะ ทำให้ห้องโดยสารเย็นสบาย เบาะหลังนะคะ ที่นั่งคู่หน้ามีที่เก็บของเป็นกระเป๋าจิงโจ้และหูแขวนของค่ะ เบาะหลัง สาม ตำแหน่งนะคะ พร้อมเข็มขัดนิรภัยทั้ง สาม ตำแหน่ง เบาะกลางนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนเป็นที่พักแขนและวางแก้วน้ำได้อีก สอง ตำแหน่งค่ะ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการพาชม REVO ROCCO สองจุดแปด เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน สี่ ล้อคันนี้นะคะ ทั้งสวยทั้งเท่ บาดใจคุณลูกค้ามากเลยนะคะ มีทั้งออปชันนะคะ และระบบความปลอดภัยที่ครบครันขนาดนี้นะคะ หากคุณลูกค้านะคะ สนใจออกรถรุ่นนี้ ก็อย่าลืมโทรมาปรึกษานกน้อยได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ค่ะ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทรได้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะท่านใดนะคะ ที่ชมคลิปแล้วนะคะ ถูกใจนกน้อยนะคะ ฝากกดถูกใจและกดแชร์ทางคลิปวิดีโอให้นกน้อยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนกน้อยและทีมงานได้ทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ และอย่าลืมนะคะ กดติดตามช่อง CarZone TH ของเราไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าในช่องของเรานะคะ ก็จะมีพาชมรถโตโยต้าป้ายแดงรุ่นใหม่ๆทุกรุ่น พร้อมข้อเสนอที่ดีๆให้กับทางคุณลูกค้าได้รับชม เพื่อประกอบการตัดสินใจก่อนการออกรถจริงค่ะ และวันนี้นกน้อยต้องลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ